บทที่7อิติปิโสภควอรสมมาสมพุทโธวิสมป o t a สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสทมสาริสาเทมนุสสานพุทโธภควติบทที่8สวาขาโตภควตาธมโมสันิิโกอกาิโกเอหิปสสิโกโอปนิโกปจจตเวทิตโพวิญโหิติบทที่9 สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตติตังกัตตาอริบุริสายุกขาณีอัตตาบุริสาบุคาราเอตํภควโตสาวกสังโฆอาหโนโยปาหุโนโยตักขิโนโยอัญชลีกรณิโยอานุตตลังบุญยังเกตตาโลกัสสาติบทที่10 กินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโคนางอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโพสตุโนทีปังกาเลเทวสุโพเสธิกิติเทวเจสโกปะชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุมีสิทธิลาปังชนะณเยมณีกินดาปียังจะทนางสัพเพชนาพระมูชนาปียังมามะบทที่สิบเอ็ด สักกะตวะพุทธัตัณห์โอสะังอุตตมังวะลังหิตังเทวะมนุสานังพุทธเตเจนะโสทินานะสันตุปัฏวาสัพเพทุขะบูปะสเมตุเตสักกะตวะธรรมัตัณห์โอสะังอุตตมังวะลังปริลาหูปะสเมตนังธรรมเตชะนะโสทินานะสันตุปัฏวาสัพเพพยาวูปะสเมตุเตสักกะตวะสังฆัตัณห์โอสะังอุตตมังวะลังอาหุเนยังปางหุเนยังสังฆเตชะนะโสทินานะสันตุปัฏวาสัพเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่หนึ่งบทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชารเจลานะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุโตโลปุริสัตธรรมะสาระติสัตถาเทเะมโนจ้านังคุโตภควาติบทที่แปดสวะฆาโตภควาตาธมโมสันจินติโกอกานิโกเอหิปัสิโกโอปะนัจ ün, ิโกปัจจัตตังเวทิทะโพวินโยหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภควาโตสาภควาสังโคอุชุปฏิปันโนภควาโตสาภควาสังโค ยายาปฏิปันโนพระกบฏโตสาวกษังโฆสามีจิปฏิปันโนพระกบฏโตสาวกษังโฆยัตติตังจตาริภูริสายุคานิอัตตาภูริสาบุคาลาเอสาปพระกบฏโตสาวกษังโคหุ่นเยโยบางหุ่นเยโยทักขิ่นงยโยอัญชลี่ยการเงยโยอนุตาลังบุญยังเขตตังโลกัสสติบทที่สิบ จินดามณีปียังมันตังยะสังสาสังโคนังอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโพสะโุนทีปังกาเลเทวสุโพเสธิจิตจิเทวเยสโกปัดทางทัศมิงกินเนวัตตาปียังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุมีสิทธิลาภังชนะนเยมณีจินดาปียังจัดท่านางสพเพชนาพระหูชนาปียังมามะบทที่สิบเอ็ด สักกาตวาพุทธตัตนางโอสถทังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุสา,าเเชเชนางพุทธเจชนะโสตินานสันตุปัตวาสาเพทุขาวูปัศเมนตุเตสักกัตวาธรรมรตัตนางโอสถทังอุตมังวะลังปลิลาหูปัสมนามน,เเนางธรรมเจชนะโสตินานสันตุปัตวาสาเพพระยาวูปัสเมนตุเต สากกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวัลังอาหุเนยยังปางหูเนยยังสังฆเตเชนะโสทินะนัสันตุปัตตวาตัพเพโลคาวูปัตเมนตุเตจบที่สองบทที่เจ็ดอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโตวิชชาตะระนั่งสัมปโนสุขโตโลกัวิโตอนุตโลปุริสธรรมะสัตติสัตตาเทระมโนสานุโตภควาติ บทที่8สวาคาโตะภะกัปตาธมโมสันติมิโคอกาณิโคอหิปัสิโคโโปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิดะโพวิญญูหีติบทที่9สุปฏิปันโนภะกัปโตะาวกสังโคชุปฏิปันโนภะกัปโตะาวกสังโคยายาปฏิปันโนภะกัปโตะาวกสังโคสามิจิปฏิปันโนภะกัปโตะาวกสังโคยัตติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคาลาเอสสะภะกัปโตสาวกสังโคอาหุนโยปาหุนโยทักกกิิเนยโโอัญชลีย อนุตลังบุญยังเขตังโลกาสาติบทที่สิบจินดามณีปียังมันตังยะสังสา,งาสังโกนังอุปสันติสินหังมาตาปิตาวะโอฬหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัตสุนโนทีปังกาลีเทโวสุโปโศเสธิจิตจเทโวเยสสะโกปัชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุมีสิทธิลาพังชนะเน,นยเมณีจินดานปิยังทะ ปยังจะท่านนางสัวเพชนาพระหูชนาปยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกัตตว่าพุทธรตัตตานางโอสถทังอุตตมังวลังอิตังทเทว,วมโนสานางพุทธเทชตชจนาโสทินานัสันตุปตัสทวาสาพเพทุขาวูาปัสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตตานางโอสถทังอุตตะมังวลงัลังปะลีลาหูปะมมสัมนางธรรมเตชะนาโสทินานัสันตุปัตสาวาสาพเพพระยาวูปะสเมินตุเต จากกัตวะวสังฆลัตตะนังอสถ <c oughs> โอสถังอุตตมังวะลังอาหูเนยยางปางหูเนยยางสังคเติเชนะสโสตินะนาสันตุป,ปัตถวาสาเพโลคาวูปัสเมนตุเตจบที่สาม